ณเมืองแห่งหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย อืม อืม
อืม
นั่นมัน
อะไรนะ
เยี่ยม
มึงทำอะไรของแกเนี่ย
สเต็ปเทพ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 
ทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ
สเต็ปเทพเว้ยเฮ้ยต้องข้ามถนนเว้ย
ทำอะไร
ไม่มีรถกูโกยละ
ไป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 
เฮ้ยเดี๋ยว
คนมา
คนมา
อย่าเราอย่าเราทำไงดีทำไงดี
ปาปะดาปาปาปา ซ่อนดีวะ
ปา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 
เนียนหน่อย
ตัวหาอะไรวะกูก็ไม่รู้ปาปาดาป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 า
ไปดีกว่า อโช ไปกันเถอะ
อืมไปกันเถอะ โอ้
ชม ชเว
ชแวบ
บ
อืม
อืม
ไม่เห็นมีใคร
เยี่ยมไม่มีใครนี่หว่าเราผ่านละเฮ้ย
เยี่ยมเลย อืมจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ๊ยเจ็บ
มึงทำอะไร
กูทำสเต็ปเทพมึงไง
นี่แหละจุดหมายของเรา
อืมมันคืออะไรเนี่ย
บล็อกไดมอนด์เย้ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรนะแกทำอะไรลงไป
เฮ้ย เฮ้ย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 กูกูก็ไม่รู้เอ้ยเอาไว้
อ่ะไม่ใช่ของกูแกบอกว่าจะเอาไม่ใช่เหรอ อะไรน่ะ
ระบบความปลอดภัยเขาดีเยี่ยม
เฮ้ยมันโผล่มา
เยี่ยม
เฮ้ย
รับประกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพียงแค่คุณมีรูฟิตอกฟิตรูฟู
เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ
ที เอ็น ที ไงล่ะ
มันรู้จักฉันมันนอก เอ๊ะ
เฮ้ยมันมาแล้วไป
หลบ
จะจับมันมา ชิปหอก มึงพลาดแล้ว
เย้ ได้ไปแล้ว
กูพลาดแล้ว